สวัสดีครับผม สวนป่านานาชาติวันนี้จะมาอัปเดต จันทน์แดงตอนที่2ครับ หลังจากที่ลงไปก่อนหน้านี้ 11 เดือน ก่อนหน้านี้นะครับ มาวันนี้มาดู การเจริญเติบโตและการตัดแต่งกิ่งที่สวนเรานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัดกิ่งแล้วก็ มันจะมี เป็นน้ำยางแดงๆไหลเยิ้มออกมาเหมือนเลือดนะครับ เยอะเยอะเยอะมากครับ เป็นทุกกิ่ง อันนี้เป็นคุณลักษณะของ จันทน์แดงนะครับ ที่อยู่ในเป็นตระกูลไม้ประดู่ แต่เป็นประดู่ของประเทศอินเดีย ที่เป็นไม้หวงห้ามสูงสุดของประเทศอินเดียครับ เนื้อไม้มีราคาแพงที่อินเดียที่ต้องการที่อินเดียแล้วก็ตลาดจีนครับ อย่างณปัจจุบันนี้ก็คือรวมลงดินแล้วก็ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2561 ถึงวันนี้ก็ 2 ปี 10 เดือน การเจริญเติบโตก็ถือว่า ใช้ได้ครับ โต เยอะกว่าไม่โตครับ ไม่โตก็คือสูงประมาณสัก 2 เมตร ลำต้นก็ประมาณข้อมือ ส่วนต้นที่โตก็ ระดับขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปแรกว่าจันทน์แดงมี สารพิเศษอยู่ 2 ตัว สารพิเศษ 2 ตัวที่ว่านั่นคือสารทอเรียม และก็ยูเรเนียม ที่เป็นสารกัมมันตภาพรังสี แต่ก็มีปริมาณที่ไม่เยอะมากครับ ต่อปริมาตร แต่ว่าถ้าเรามีต้นเยอะๆ ก็สามารถที่จะสกัดเป็น สาร 2 ตัวนั้นได้ ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์หรือว่า ประโยชน์ด้านอื่นๆได้สบายๆเลยครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ จันทน์แดงนี่มีราคาแพง ก็เป็นไปได้ครับ แต่หลักๆก็คือ เนื้อไม้ก็สวยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือ เนื้อไม้แก่นไม้เขาเอาไปทำพวกสมุนไพร เวชสำอาง ได้หลากหลายครับ เลยทำให้ไม้ มีราคาแพง และเป็นที่หวงห้าม ของประเทศอินเดียครับ อย่างต้นนี้ครับเป็นพระเอกเลย สูง 7-8 เมตร ลำต้นขนาดขวดน้ำ 1.5 ลิตรครับ น่าสนใจมากครับ จันทน์แดงสำหรับปลูกในเมืองไทยในพื้นที่ แห้งแล้งหน่อยนะครับ อย่าปลูกในที่ลุ่ม ปลูกไว้ที่ดอน ถ้าเป็นดินแดงๆภูเขาผมว่า น่าจะสวยไปได้สวยเลย อย่างที่สวนผมมันเป็นดินนานะครับ แต่เป็นดินถมใหม่ เป็นดินถมใหม่ ผมก็ ก่อนปลูกผมก็ขุดหลุมลึกๆ แล้วก็ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก ก็ถือว่าเติบโตสวยงามครับ น่าสนใจครับ แดงทุกกิ่งทุก นี่เลยครับ เวลาตัด เยิ้มเป็นยางแดงๆ ก็ต้นฝนนี้ผมก็กะว่าจะเอาไปลงไปปลูกแซมระหว่างต้นอีกสัก 10-20 ต้น เห็นมันเป็นที่ว่างอยู่ก็ผมปลูกห่าง 4 เมตรนะครับ จะไปแซมที่ระยะ 2 เมตร แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถี่เกินไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะมันอยู่แถวริมนอก แถวเดียวริมนอกเป็นคันข้างนอก น่าจะไปได้ ลองดูครับ ถ้ามันเบียดมันอะไรกันก็ต้องตัดทิ้ง ต้องทำใจครับ <laughs> แต่ผมว่าน่าจะไปได้ ถ้าไปปลูกแซมที่ระยะ 2 เมตร แถวเดียว แถวริมริม อย่าง ปลายปีที่แล้วนะครับ 3 เดือนก่อน น้ำท่วมครับที่สวน ท่วมที่ถนนทางเดินที่เห็นแวบๆที่เป็นทางคอนกรีตครับ ท่วมถึงระดับหัวเข่าถึงหน้าขา แต่น้ำก็ไม่ได้เข้ามาในสวนครับ ไม่มาท่วมคันนี้ คันนี้สูง 2 เมตรกว่าๆคันใหญ่ กันน้ำเข้าสวนอีกทีหนึ่ง แต่ข้างในสวนก็มีน้ำซึมเข้าระดับหนึ่งครับ ต้องคอยสูบออก ต้นลำตรงดูดีครับ ลำตรงตรง ผมมีดามมั่งนิดๆหน่อยๆครับ ช่วงแรก แต่ตอนนี้ก็ต้นไหนที่ปล่อยได้ผมก็ปล่อย ไม่ได้ดามแล้ว ผมต้องการให้ต้นไม้มันลำต้นมันตรง ไม่มีปัญหาครับ 2 ปี 3 ปีแรกดามได้แต่ ต้นเขาจะไม่สูงชะลูดเกินไปครับ สูงค่อยเป็นค่อยไปแล้วกิ่งมันสมดุล ลำต้นอวบ แกร่งครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ น่าสะสมครับ ใครมีพื้นที่เยอะก็ลงไว้ ผมว่าตัวนี้ไปได้สวยครับ ไปได้สวย สำหรับเมืองไทยยิ่งภาคอีสาน ภาคเหนืออะไรเงี้ย แนะนำครับ ก็ชอบแล้งๆหน่อย แต่ฝนเยอะก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าแล้งก็ยังสวย ทนแล้งครับ ทนแล้ง ต้นนี้ก็2มือโอบนะครับสองมือ กำสองมือกำไม่มิดนะครับ โตไวครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอฝากแค่นี้ก่อนนะครับ จันทน์แดง ยังไงฝากติดตามช่อง สวนป่านานาชาติด้วยนะครับ รอบหน้าจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งกับชนิดไม้อื่นๆเลยครับ สวัสดีครับ